อาหารฝรั่งวันนี้กินปลาชุบแป้งทอดนะเนยเนาะแล้วก็ผักขมฝรั่งนะพี่น้องคะซอสครีมป๊อปอายป๊อปอายมันต้ม มันฝรั่งต้มด้วยเนาะกินทำไปคุยไปเสียงคุยกับเพื่อนเกี่ยวกับ Facebook ล่มเมื่อวานก็เลยจะต้องมาอัดเสียงให้กันนะคะพี่น้องคะงานหลวงอย่าให้ขาดงานราษฎร์อย่าให้เกิน แต่งาน Facebook <laughs> ออนไลน์โอ้ยขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่าถ้า Facebook ไม่กลับมาเมื่อวานนะผัวไม่ได้กินข้าวคักคักยายจ๋าน่ะ ชีวิตติดออนไลน์ เป็นไปได้นะคะ นี่แหละเนาะพอผ่านจากได้ Facebook แล้วก็เข้ามาทำครัวทำอาหารให้คุณสามียามเย็นจ้า หน้าที่ของแม่บ้านนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันเนาะเขาดูแลเรา เราดูแลเขา แม่บ้านที่ดีความสุขของครอบครัวจ้า